พวกเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนโควิดเขาก็ถูกแย่งงานถูกขายตัดราคาถูกแย่งลูกค้าพอโควิดมาแน่นอนครับตกงานรายได้เป็นศูนย์จนถึงทุกวันนี้นะครับหลายคนก็ยังมีชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอนแต่สิ่งที่เสียหายมากกว่านี้คืออะไรรู้ไหมครับคือประเทศไทยคือจังหวัดอย่างเชียงใหม่คือหลายๆพื้นที่เราเสียโอกาสที่เราจะได้นำเสนอวัฒนธรรมอันหลากหลายของเราให้นักท่องเที่ยวเขาได้เห็นเราเสียโอกาสที่จะทำให้พื้นที่เล็กๆที่อยู่ห่างไกลออกไปได้เป็นที่รู้จักของชาวโลกเราเสียโอกาสที่ที่เราจะได้กระจายรายได้ไปยังร้านค้าเล็กๆชุมชนเล็กๆเหล่านี้สาเหตุที่เราเสียมันไปเพราะเรื่องแบบนี้ไกด์เถื่อนไกด์ต่างชาติไม่มีทางรู้ครับมีแค่ไกด์คนไทยไกด์ท้องถิ่นเท่านั้นที่เขารู้อย่างที่สองที่เราเสียครับคือเราเสียโอกาสที่คนไทยจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจหนึ่งผมเชื่อนะครับคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอย่างเชียงใหม่ภูเก็ตจังหวัดอื่นๆที่ไม่ได้มีบริษัทห้างร้านใหญ่โตจังหวัดที่ไม่ได้มีโอกาสในการหางานเท่ากรุงเทพการจะได้ประกอบธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งโดยใช้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวมันแทบจะเป็นทางเลือกเดียวที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะครับลำพังนะครับแค่จะหาเงินทุนมาเปิดร้านมาเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนตึกเก่าให้เป็นที่พักรับนักท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องยากแล้วต้องแข่งขันกับโรงแรมใหญ่อันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติพอเห็นคนจีนกลับมาแต่ดันไม่ได้มาใช้บริการที่เราก็เสียประโยชน์เห็นนักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมามากขึ้นเจ็บใจกว่านั้นครับนักท่องเที่ยวจีนไปเสียเงินให้คนจีนด้วยกันเองมีหนำซ้ำครับพอเปิดกิจการได้แล้วก็ต้องไปขอใบอนุญาตนั่นนู่นนี่ใบนั้นก็ติดข้อกฎหมายตรงนั้นใบนั้นไม่ผ่านหลักเกณฑ์ตรงนี้กิจการแบบนี้ยังไม่มีกฎหมายรับรองสุดท้ายครับเราจะทำมาค้าขายโดยไม่ให้มีใครมายุ่งเราต้องเสียอะไรครับค่าเหนื่อยค่าน้ำเงินใต้โต๊ะและเมื่อพูดถึงโรงแรมที่พักนะครับผมคิดว่าปัญหาการท่องเที่ยวเร่งด่วนที่ท่านควรจะเร่งทำนะครับคือปัญหาการให้ใบอนุญาตประกอบกิจการที่พักครับท่านทราบไหมครับทุกวันนี้มีโรงแรมที่พักกว่า แปดหมื่น แห่งทั่วประเทศไทยที่ขายบนเว็บไซต์นะครับแต่มีแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งเท่านั้นที่ได้ใบรับรองได้ใบอนุญาตถามว่าอีก หกหมื่น กว่าแห่งที่เหลือเขาอยากได้ใบอนุญาตไหมครับเขาอยากได้ครับแต่สิ่งที่กีดกันเขาอยู่เขาอยู่คือกฎหมายที่ล้าหลังกฎหมายที่ตามไม่ทันกฎหมายที่ตามไม่ทันรูปแบบของที่พักที่มันมีหลายรูปแบบมากขึ้นในปัจจุบันเมื่อไม่มีใบอนุญาตก็ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เมื่อเป็นกิจการที่ไม่ได้รับรองโดยกฎหมายวันหน้าหากเกิดวิกฤตอีกก็มิอาจได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ในมุมของผู้เข้าพักก็เช่นกันนะครับ ท่านเคยเห็นข่าวนักท่องเที่ยวจองที่พักผ่านเว็บไซต์ แต่พอไปเช็คอินแล้วที่พักไม่ตรงปกไหมครับ นี่แหละครับคือปัญหาเร่งด่วนที่ที่ท่านควรแก้ มันคงจะดีนะครับ ถ้าใบอนุญาตต่างๆในประเทศเรานี้ เราไปขออนุญาตวันนี้ แต่ใบได้ตั้งแต่เมื่อวาน กลับมาที่ทุนจีนนะครับผม ทุนจีนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวมีอะไรครับ รถบัสทุนจีน รถเช่าทุนจีน สถานที่ท่องเที่ยวทุนจีน ร้านขายของที่ระลึกทุนจีน ร้านนวดร้านสปาทุนจีน และไม่แน่นะครับ อาจจะมีวัดไทยที่เป็นทุนจีนก็ได้นะครับ อันนั้นเป็นเพียงแค่ทุนจีนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ยังมีทุนจีนทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอีก ผมยกตัวอย่างนะครับ หลายอำเภอที่เชียงใหม่นะครับ สันกำแพง อำเภอสันทราย อำเภอหางดง มี community จีนขนาดใหญ่ มีสนามไดร์ฟกอล์ฟ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ มินิมาร์ท กิจการขนส่งโลจิสติก มีหมู่บ้านคนจีน โครงการใหญ่หลายโครงการ และยังมีโรงเรียนสำหรับลูกหลานคนจีนด้วยนะครับ กิจการเหล่านี้ล้วนเกิดจากทุนจีนนะครับ อาจเรียกได้ว่าจีนทำจีนใช้ แต่ที่เจ็บใจคืออะไรรู้ไหมครับ คนไทยก็ต้องจ่ายให้คนจีนเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน